ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นปีครบรอบ หกสิบ ปีของการก่อตั้ง Codex คณะกรรมาธิการ Codex Codex Alimentarius Commission ได้เสนอให้จัดกิจกรรมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Codex โดยเชิญชวนให้ประเทศสมาชิกร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ตระหนักถึงความสำคัญของการยกระดับความปลอดภัยอาหารตลอดห่วงโซ่ ตลอดจนผลักดันให้เกิดการสนับสนุนเชิงนโยบายในการทำงานร่วมกับ Codex ประกอบกับในวันที่ เจ็ด มิถุนายนของทุกปี สมัชชาสหประชาชาติ United Nations General Assembly ยู เอ็น จี เอ ได้ประกาศให้เป็นวันความปลอดภัยอาหารโลก World Food Safety Day เพื่อส่งเสริมความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของความปลอดภัยอาหาร โดยหัวข้อการจัดงานในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ Food Standard Save Life ชีวิตปลอดภัยด้วยมาตรฐานอาหาร สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช ที่มีภารกิจด้านมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหาร ได้แก่ การกำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตร การรับรองระบบงานมาตรฐานสินค้าเกษตร การควบคุมและการส่งเสริมมาตรฐานสินค้าเกษตร ตั้งแต่การผลิตเบื้องต้นระดับฟาร์มจนถึงผู้บริโภค ตลอดจนการเจรจาแก้ไขปัญหาทางการค้าเชิงเทคนิค เพื่อปรับปรุงและยกระดับคุณภาพสินค้าเกษตรและอาหารของไทยให้เป็นไปตามมาตรฐาน รวมทั้งเพื่อให้มีคุณภาพและความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล สามารถแข่งขันได้ในเวทีโลก ตลอดจนผลักดันให้ผู้เกี่ยวข้อง ตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยอาหารตลอดห่วงโซ่อาหาร ตั้งแต่ต้นน้ำ เพื่อเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิต หรือเพิ่มผลผลิตการเกษตร โดยกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐานการปฏิรูปที่ดีทางการเกษตร หรือ Good Agricultural Practice จี เอ พี ตั้งแต่ระดับฟาร์ม กลางน้ำ เพื่อให้กลุ่มเกษตรกรพัฒนาคุณภาพการผลิต หรือผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานความปลอดภัย เป็นที่ยอมรับของตลาด โดยการพัฒนากระบวนการแปรรูป ด้วยมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีในการผลิตอาหาร หรือ Good Manufacturing Practice หรือ จี เอ็ม พี เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลผลิต ยกระดับให้เกษตรกร สร้างรายได้ และพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น และสินค้ามีคุณภาพมาตรฐาน เป็นที่ต้องการของตลาด ปลายน้ำ สินค้าเกษตรและอาหารที่ผ่านการตรวจสอบรับรองตามเกณฑ์มาตรฐาน จะได้เครื่องหมายรับรองคุณภาพและความปลอดภัย คือเครื่องหมาย Q และเครื่องหมาย Organic Thailand ซึ่งจะเป็นการยืนยันได้ว่า สินค้าดังกล่าวเป็นสินค้าเกษตรที่ผ่านการตรวจสอบรับรองและได้มาตรฐาน สามารถเชื่อมั่นได้ในความปลอดภัยของสินค้าเกษตร ซึ่งจะทำให้เกษตรกรไทยสามารถพัฒนาศักยภาพการผลิต ยกระดับสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐาน มีคุณภาพและความปลอดภัยในระดับสากล
ทาง Codex นะครับซึ่งเป็นองค์กร ทางด้านมาตรฐานอาหารโลก นะครับซึ่งมีหน้าที่ในการกำหนดมาตรฐานกลางของโลกที่เกี่ยวข้องหลักๆจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยอาหารนะครับ Codex ก็ก่อตั้งขึ้นมาแล้ว นับถึงปีนี้ก็ครบ หกสิบ ปีพอดีนะครับเพราะนั้นปีนี้ทาง Codex ก็จัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับซึ่งประเทศไทยเองเราก็เป็นสมาชิกของ Codex นะตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลยก็ครบ หกสิบ ปีเหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันทางสมัชชาของสหประชาชาตินะครับก็ได้กำหนดให้วันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นวันความปลอดภัยอาหารโลกนะครับหรือว่า World Food Safety Day นะครับซึ่งก็ได้กำหนดให้ประเทศต่างๆจัดกิจกรรมนะครับเพื่อสอดคล้องกับเรื่องของวันปลอดภัยอาหารโลก นะครับโดยมีธีมนะครับในการดำเนินงานมาอย่างปีนี้ธีมที่กำหนดไว้ใช้คำว่า Food Standard Save Life นะครับหรือว่าชีวิตปลอดภัยด้วยมาตรฐานอาหารครับทางมกอชเองนะครับเราเป็นหน่วยงานทางด้านของดำเนินการด้านมาตรฐานอาหาร สินค้าเกษตรและอาหารของประเทศนะครับโดยเราเป็น หน่วยงานประสานกลางกับทาง Codex ด้วยนะครับได้รับมอบหมายตรงนี้เพราะนั้นการดำเนินงานของเราก็จะมีทั้งการกำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารนะครับ การนำมาตรฐานไปส่งเสริมให้เกษตรกรและผู้เกี่ยวข้องปฏิบัตินะครับรวมทั้งจัดระบบการตรวจสอบรับรองมาตรฐานแล้วก็ส่งเสริมให้เครื่องหมายการรับรองมาตรฐานเนี่ยเป็นที่ยอมรับเราก็เข้าร่วมดำเนินการกำหนดมาตรฐานกับทาง Codex เพื่อให้มาตรฐานโลกเนี่ยสอดคล้องกับมาตรฐานไทยแล้วก็อยู่ในระดับที่เราปฏิบัติได้โดยการดำเนินงานด้านมาตรฐานเราเนี่ยจะทำตลอด ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปถึงปลายน้ำ นะครับแล้วเราจะไปส่งเสริมเกษตรกรให้ดำเนินการ นะครับต้นน้ำก็คือก็จะไปส่งเสริมเรื่องของมาตรฐาน จี เอ พี นะครับการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีเพื่อให้มั่นใจว่าผลิตผลที่เก็บเกี่ยวมาจากแปลงผักผลไม้เนี่ยจะปลอดภัยและได้คุณภาพ นะครับ ต่อไปที่กลางน้ำก็จะมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับ ต่อเนื่องไปถึงปลายน้ำนะครับซึ่งเรื่องของปลายน้ำเนี่ย เมื่อผลิตผลนะอย่างเช่นผักผลไม้สดได้รับ เครื่องหมายรับรองนะได้รับการรับรองมาตรฐานก็ได้รับอนุญาตให้ใช้เครื่องหมายรับรองนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายรับรอง Q หรือว่าเครื่องหมายรับรอง Organic Thailand ที่แสดงความเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ นะครับเครื่องหมายนี้ก็จะได้รับการส่งเสริมให้ผู้บริโภคได้เข้าใจและก็ตระหนักในความสำคัญเวลาไปเลือกซื้อ แล้วก็การเชื่อมโยงไปน้ำอีกอันหนึ่งก็คือการไปเชื่อมโยงกับร้านอาหารนะครับภายใต้โครงการที่เรียกว่า Q Restaurant นะครับร้านอาหารปลอดภัยนะครับใช้วัตถุดิบที่ปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับซึ่งเรื่องความปลอดภัยนะครับของอาหารนี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะนั้นเวลาผู้บริโภคเลือกซื้อผลิตผลเลือกซื้อสินค้าเกษตรและอาหารนะครับก็เน้นเลยก็ดูที่เครื่องหมายรับรองมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมาย Q หรือว่าเครื่องหมาย Organic Thailand นะครับเท่านี้ท่านก็จะมั่นใจว่าผลิตผลท่านเนี่ยปลอดภัยนะฮะได้มาตรฐานในขณะเดียวกันก็เป็นการส่งเสริมเกษตรกรที่ปฏิบัติตามมาตรฐานด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะสอดรับกับกระแสโลกนะครับอย่างเช่นการที่จัดเ, เรื่องของ World Food Safety Day ตรงนี้นะครับ